ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ NONGYOSGAMER นะครับ จะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับผมว่าหินนี้นะครับเก็บอะไรดีเราจะหลอมอันไหนดีอันไหนคุ้มอันไหนควรขายทิ้ง แล้วก็เราจะมาคุยเรื่องระบบรูนนะครับผม ว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะครับมีเราควรทำอันไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องหินต่างๆนะครับผมหยกต่างๆนี้ ผมแนะนำถ้าเป็นตัวรองนะครับเป็นตัวฟาร์มหาของ ขายนะครับพวกหยกขายหมดเลย หินอ่อนก็ขายนะครับขายหมดเลย ให้เราเก็บแค่ ท่อนไม้หินไว้นะครับแล้วก็ เจ้าผนึกขั้นสูงนี่นะครับผมที่เราต้องเก็บไว้ ทำไมถึงผมแนะนำให้เก็บ ไม้หินนะครับ เพราะว่าไม้หินนี่ราคาแพงที่สุดในตลาดนะครับผม ว่าทำไมเราไม่ทำหินม่วงหรือว่าเราไม่ทำหินอ่อนนะครับเพราะว่า ราคาของไม้สูงเนี่ย แทบจะขายไม้สูงกองหนึ่งนะครับเรา จะซื้อหินม่วงได้ประมาณเกือบ2กองเลยนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าขายเราขาย แพงหน่อยมีคนซื้อไปก็ ตีราวๆ2กองนะครับ ดังนั้นเราควรเก็บแค่ท่อนไม้หินนะครับหยกอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีฟ้าสีเหลือง สีม่วงดาวลูกไก่นะครับพวกหินอ่อนพวกหินเพชรอะไรทั้งหลายนี่คือขายทิ้งหมดเลยหลังจากที่เราฟาร์มมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ขายทิ้งร้านเหมือนกันเราจะได้ เป็นนี่นะครับเป็นเหรียญทองนะครับผม นี่แหละครับฟาร์มที่ต้องเก็บแล้วก็ฟาร์มพวกของแดงมาได้ก็เอาไปตั้งขายนะครับหรือว่าจะย่อย มาตีบวกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเรื่องของรูนมีอะไรบ้างนะครับไปที่รูนโจมตีก่อนนะครับวิธีจะหลอมรูนต้องกดแยกแบ่งไอเทมก่อนนะครับ1อัน ถ้าแยก2อันมันจะหลอมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันทับซ้อนกันไม่ได้ตัวรูน นี่นะครับกดหลอมไอเทม รูนมีกี่อันมี10อันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละอัน เริ่มที่อันแรกนะครับ รูนโจมตี damage นะครับ พลังโจมตี 0.5 ก็คือ บวกพลังโจมตีเลยครับ 0.5% ง่ายๆนะครับ บวกตรงตัวก็คือใช้ครอบคลุมได้ทุกอย่างเป็นรูน ขออภัยครับ ใช้ครอบคลุมได้ทุกอย่างนะครับ เป็นรูนโจมตีอันแรก เวลาถ้าหลอมนะครับ ค่าใช้จ่าย 10,000 แล้วก็ชิ้นส่วนรูนนะครับ แต่ละขั้นอันนี้ขั้น E 4 ชิ้นนะครับ เรามาดู รูนอันที่ 2 นะครับ รูนโจมตี PVP ความแม่นยำนะครับผม อันนี้ บวก ความแม่นยำใน PVP นะครับผม ก็ PVP ก็คือผู้เล่นกับผู้เล่นก็คือ PK ก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นรูนที่ 3 นะครับ รูนโจมตี PVP Critical นะครับ จะบวก Critical Rate 0.3 นะครับ อันนี้ก็จะใช้ในการ PVP ก็คือ Player vs Player นะครับ ผู้เล่นต่อผู้เล่นเหมือนกัน ก็จะบวกผู้เล่นต่อผู้เล่น รูนอันที่ 4 นะครับ ก็ยังเป็น รูนโจมตี PVP Critical Damage นะครับผม ก็คือบวก Critical Damage ก็คือคีแรงขึ้น ชิ้นละ 0.5 นะครับ ถ้าเป็นขั้น E ถ้าเป็นขั้น D ขั้น C ก็จะ สูงกว่านี้ครับผม เราก็จะอัพรูนไปเรื่อยๆตามขั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รูนชิ้นที่ 5 นะครับ นี่นะครับ รูนโจมตี damage ต่อกระบี่นะครับ กระบี่ damage โจมตีบวก 1% แต่อันนี้นะครับ รูนโจมตี damage บวกแค่ 0.5 นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายอันที่ 5 มันหมายความว่ายังไง รูนโจมตี damage กระบี่ หมายความว่า ถ้าเราใส่รูนนี้ เราจะตีผู้เล่นที่ ถือกระบี่แรงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าตีมอนแรงขึ้น ไม่ใช่ว่าเราเล่นอาชีพกระบี่ แล้วเราอัพรูนนี้ใส่รูนนี้หมดเลย แล้วเราจะตีมอนแรงขึ้น อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นรูนโจมตี ของผู้เล่นที่ใช้กระบี่นะครับผม ส่วนรูนต่อไปนะครับ รูนโจมตี damage หมัดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราจะใส่อาวุธอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราใส่รูนอันนี้ไปเราก็จะตีคนที่ใช้หมัดแรงขึ้นนะครับผมใช้อาวุธหมัดแรงขึ้น ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบก็เหมือนเดิม โจมตีดาบโจมตีคนที่ถือดาบแรงขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นอาชีพดาบแล้วเราใส่รูนนี้ แล้วเราจะตีแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเข้าใจผิดนะครับผมตอนแรกๆผมก็เข้าใจผิดเหมือนกัน อันนี้เป็นทวน ก็เหมือนเดิมครับตีคนถือทวนแรงขึ้น อันนี้ธนูก็ปกติครับตีคนถือธนู ส่วนนี้นะครับเป็นอาวุธลับก็คือ ตีอาวุธลับคนที่เล่นดาวกระจายก็ถ้าเราใส่รูนนี้เราจะตีคนเล่นดาวกระจายแรงขึ้นนะครับ รูนที่ผมแนะนำนะครับสำหรับรูนโจมตี ผมแนะนำเป็นรูนนี้นะครับ รูนโจมตี damage ก็คือเราจะตีมอนแรงขึ้นด้วยเราก็จะตี คนแรงขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ตีแรงเท่าพวกสาย อุปกรณ์นะครับพวกสายอาวุธ อันนี้นะครับผมแนะนำอันนี้มันค่อนข้าง ใช้ได้ทั่วกว่าแต่ว่าจะเบากว่าอันนี้ หรือถ้าเพื่อนๆชอบเล่น PVP แม่นยำตัวนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าเจอพวกสายดาวกระจายสายธนูสายทวน รูนนี้ก็ work นะครับแต่ส่วนมากก็จะใช้รูน damage กันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้รูนแม่นยำนะครับผม อันนี้นะครับรูน critical นะครับ PVP เราก็เล่นนะครับว่าเผื่อเราอยากจะได้คีบ่อยๆเราก็จะใส่รูนนี้ไป ถ้าอยากได้คีแรงใน PVP ผู้เล่น vs ผู้เล่นนะครับก็จะเป็นรูนพวกนี้ไปนะครับ หรือถ้าเรา มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าโจทย์หรือว่า เราตีกิลแล้วเรารู้ว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใช้อาวุธอะไรเป็นหลัก เราก็จะทำ รูนโจมตีพวกนี้นะครับ ที่เป็นโจมตีอาวุธเนี่ยครับ สมมุติว่า กิลคู่ต่อสู้เราเล่นดาบส่วนใหญ่ เรากดนี่เลยครับ รูนโจมตี damage ต่อดาบก็คือเราจะตีคนที่ถือดาบแรงมากใช่ครับผม แต่ข้อเสียก็คือเราจะตีสายอื่นไม่ค่อย แรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้จบไปกับเรื่อง รูนโจมตีนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อที่รูนป้องกันนะครับ รูนป้องกันก็เหมือนกันนะครับแบ่งมา1อัน แล้วเราก็หลอมไอเทมนะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าอันที่1คือรูนป้องกันนะครับป้องกัน อันนี้เพิ่มเลยครับค่าป้องกันค่าต้านทานบวก 2.3 นะครับ อันแรกก็คือใช้ได้หมดเลย อันที่2นะครับรูนป้องกันเลือด รูนป้องกันเลือดคือค่าพลังชีวิตสูงสุดบวก 0.4 นะครับผมก็คือบวกเลือดนั่นเอง เลือดเยอะขึ้นใส่รูนนี้เลือดจะเยอะขึ้นนะครับ รูนที่3นะครับรูนเกาะ เกาะก็คือหลอดเหลืองนี้นะครับผม ถ้าเราใส่รูนนี้เกาะบวกสูงสุดก็จะเพิ่มอีก 0.6% นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเม็ดที่4รูนป้องกัน PVP หลบหลีกครับผมก็คือ Player vs Player ผู้เล่นต่อผู้เล่น ตีกันถ้าใส่รูนนี้เราก็จะเพิ่มหลบหลีก ใน PVP นะครับกับมอนใช้ไม่ได้ครับ เราจะใช้ได้แค่ตอนเราเล่นกับคนเท่านั้น อันนี้ก็ต้านทาน Critical Rate บวก 0.9 นะครับผม ก็คือ ถ้าเราเจอคนที่เขาเน้นสายคีมา แล้วเรา ไม่อยากโดนคี เราใส่รูนนี้เลยครับ มีผลกับคนอย่างเดียวเหมือนกันไม่มีผลกับมอนนะครับ ก็จะช่วยลดเวลาเขาจะตีคีก็อาจจะไม่คีได้เพราะว่าเราต้านคี ถ้าเราใส่เยอะนะครับ รูนที่6นะครับผม รูนพลังป้องกัน PVP ต้านทาน Critical Damage ต่างกับอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเราจะทำให้คู่ต่อสู้ คีน้อยลง แต่เม็ดนี้เราจะทำให้คู่ต่อสู้เราคีเบาลงนะครับ ส่วนเม็ดที่7นะครับผมรูน ป้องกันนะครับป้องกันต่อกระบี่ ก็จะเหมือนกันเลยครับ เหมือนรูนโจมตี ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้าม ใช้กระบี่ แล้วเราใส่รูนอันนี้เราจะโดนเขาตีเบาลงนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหมัดเหมือนเดิมถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามใช้หมัดมาตีเราเราใส่รูนนี้ก็จะตีเบา ดาบนะครับ เหมือนเดิมเลย ก็คือเราป้องกันดาบต่อดาบเท่านั้นก็คือถ้าเราใส่รูนพวกนี้ใส่รูนไหนเราก็จะป้องกันสายอาชีพนั้นนะครับอันนี้ต่อทวน ป้องกันต่อธนูป้องกันต่ออาวุธลับนะครับ รูนที่ผมแนะนำนะครับรูนป้องกัน ผมแนะนำเป็นนี่นะครับรูนป้องกัน E นะครับก็คือใช้ได้ครอบจักรวาลก็คือ บวกได้เยอะ กันมอนได้กันคนได้ระดับหนึ่งแต่กันได้ไม่ได้เยอะเท่าพวกนี้นะครับพวกนี้บวกเยอะ หรือถ้าใครอยากจะ ได้เลือด ผมแนะนำเป็นรูน E เลือดนะครับ รูนนี้รูนเลือด รูนเกาะไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำแค่2อันนี้ว่าอยากได้ป้องกันเยอะหรือว่า อยากได้เลือดเยอะ พอเลือดกับป้องกัน ต้องคู่กันนะครับ แต่รูนเพื่อนๆเลือกดูว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะครับแต่ส่วนตัวผม ตัวนี้ผมก็จะ เอา เลือดนะครับผมก็หลอมเลือดได้1เม็ด แล้วเราก็แยกแบ่งไอเทมนะครับ1หลอม ผิดอันนี่นะครับก็ค่าใช้จ่ายก็ 10,000 เหรียญเงินแล้วก็ชิ้นส่วนป้องกันนะครับ4ชิ้นแล้วก็หลอม นี่ครับแล้วเราก็กดใส่ เห็นไหมครับว่า เลือดเราเพิ่ม จาก 6,082 นะครับเป็น 6,001 5 ใส่เม็ดหนึ่งเป็น 28 นะครับผม 6,128 ส่วน รูนป้องกันขออภัยครับรูนโจมตีผมก็จะเป็นรูน damage อย่างเดียวเลย นะขาดอีก 5 เม็ด ผมก็จะแบ่ง 1 2 3 4แล้วอันนี้5นะครับเพราะผมไม่นี่มาแล้ว แต่ว่าโอ้ไม่พอ ไม่เป็นไรครับผมก็หลอม นี่ครับกดหลอมกดหลอม เพื่อนๆที่ถามว่าทำรูนยังไงใส่รูนยังไงนะครับต้องหลอมก่อนนะครับผมถึงจะใส่รูนได้ นี่นะครับ เราก็จะกดใส่ไปเลยครับ นี่ครับผมเราก็จะมีพลังโจมตี บวก 6.5% นะครับ เรื่องรูนก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผม ทำอยู่ผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มาอีกนิดนึงเรื่องหลอมนะครับท่อนไม้หินที่ผมบอกให้เก็บไว้กดหลอม หินชั้น ท่อนไม้หินคุณภาพสูงนะครับจะใช้ผนึกขั้นสูงนะครับ5ชิ้น ต่อ1ต่อ1อันนะครับ ถ้าเราใช้100อันเราก็ต้องใช้หินผนึกขั้นสูง500อันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่400อัน แล้วเราก็จะไปหาผงเพชรนะครับ ผงเพชรหาจากไหน เราไปที่ พ่อค้าเครื่องประดับนะครับผม นี่นะครับผมแม่ค้าเครื่องประดับ เราซื้อตัวนี้นะครับผงเพชรเดี๋ยวผมซื้อมาไว้เลย500นี่นะครับเสียเหรียญเงิน2.5 ล้านแต่ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับผมไม่ได้เอาตังค์ตัวนี้ไปใช้ที่ไหนเพราะมันใช้ไม่ได้ ผมก็จะเอามาไว้ทำอย่างนี้เนี่ยครับ ซื้อมารอไว้ ผมขาดอันนี้อีกแค่100ก้อนผมก็จะหลอมนี้ได้หินได้100ก้อนนะครับ ที่ผมแนะนำนี่นะครับมาดูในตลาด วัตถุดิบพลอย ดูนะครับ หินหยกสีน้ำเงิน100ก้อน 1,500นะครับ สีแดง100ก้อน 1,000 นี่นะครับ ใช้วัตถุดิบเท่ากันนะครับ ใช้วัตถุดิบเท่ากันก็คือ ใช้หลอม100ก็ใช้หินผนึกขั้นสูง500ผงเพชร500เท่ากันครับ แต่ดูราคาครับหินม่วงก้อนละ19บาท ลูกไก่11บาท นี่นะครับท่อนไม้หินสูงนะครับ ต่ำๆขาย27นะครับ มีคนขาย27 28 30นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมจะตั้งไว้ที่35นะครับก็คือผมไม่รีบก็ขายเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีคนมาดึงนะครับผม แต่ถ้าเรารีบเราก็ตั้งขายไปสัก30ก็ออกครับผมนี่นะครับ หินอ่อนก็ก้อนละ18บาท16 16 18เนี่ยครับมีคนขายนะครับหินต่างๆมันก็จะราคาถูกกว่าท่อนไม้สูงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคงเข้าใจ ในรายละเอียดไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ